มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมว่าจะพามาส่องเหรียญว่าตัวไหนเนี่ยมันจะลงสุดแล้วหรือยังครับคิวเออมันยังน่าเข้าหรือเปล่าคิวลงทุนไปไหนขาดทุนไหมคิวพูดตรงนะตอนแรกคิวก็คิดว่ามันจะจบมันจะลงสุดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อครับลงมาอีกครับผมลงมาจนที่แบบไม่เคยเห็นราคานี้ในตอนที่เข้าตลาดนี้มาก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจ Q Money Mentor นั่นเองนะครับผมก็จะติดตามเรื่องข่าวสารนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่มีเวลานะครับเข้าไปดูกราฟเองนะครับหรือหลายๆคนไม่มีเวลาที่เข้าวิเคราะห์นะครับก็สามารถไปติดตามแฟนเพจนั้นนะครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารแล้วคุณก็จะรับรู้ก่อนใครนะครับแล้วคุณก็จะเข้าเทรดหรือเข้าทำกำไรได้อย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้ากระดานเทรดของ Bitazza Thailand นั่นเองนะครับผมทำไมคิวถึงใช้ Bitazza เพราะว่าราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกับแอป Binance มากที่สุดนะครับบางทีเนี่ยบางเหรียญในแอป Bitkub เนี่ยยังขายแพงกว่าใน Bitazza เลยนะฉะนั้นแล้วครับก่อนที่เราจะซื้อเหรียญก็แนะนำว่าดาวน์โหลดสองแอปมาไว้คู่กันนั่นเองแล้วก็บางอย่างนะครับใน Bitkub เนี่ยเหรียญราคาปรับตัวลงค่อนข้างช้าครับเราอาจจะโดนการซื้อขายแบบข้ามแอป เพื่อไปขายกำไรที่สูงกว่าก็ได้ไงฉะนั้นแล้วครับเราก็มีแอป Bitazza ไว้นะครับในราคาที่มันใกล้เคียงกับตลาดโลกมากกว่าจะดีกว่านะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะครับก็ Bitcoin นะครับได้อยู่ในราคาแค่ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเองนะจากเคยทำไฮสูงสุดอยู่ที่สองล้านเลยนะครับทุกคนเราก็มาดูว่ามันจะลงจบแล้วหรือยังวันนี้เราจะพามาส่องทั้งหมดนะครับสามเหรียญนั่นคือ Bitcoin นะครับผม Ethereum นะครับแล้วก็ตัวของเหรียญของ Bitazza นั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับผมและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน time frame สี่ชั่วโมงเราจะใช้เครื่องมือเครื่องมือเดียวนะครับนั่นก็คือมือถือของเราจริงๆมือถือของเราเนี่ยมีฟังก์ชันที่จะค่อนข้างครบโดยที่เราสามารถตัดสินใจตัวเราได้เลยนะว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนั่นก็คือการ เอ็ม เอ็ม หรือว่าการ Money Management ครับหลายๆคลิปของคิวเนี่ยคิวได้บอกไว้ว่าเฮ้ยทุกคนเราไม่สมควรทุ่มซื้อในไม้เดียวเราสมควรแยกเป็น สามถึงสี่ ไม้เพื่อการการกระจายความเสี่ยงจังหวะไม้สุดท้ายที่รับช้อนเนี่ยคุณอาจจะได้กำไรจากไม้นั้นก็ได้นะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผม โอ้โห ปักลงแบบไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็ปรับมาที่เจ็ดวันก่อนนะเพื่อเราจะดูให้มันไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันของ Bitcoin นะครับอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับผมเราจะดูให้ไกลขึ้นนั่นก็คือใน time frame สัปดาห์นะครับ time frame สัปดาห์เนี่ยผมพูดตรงเลยว่ามันยังมีโอกาสที่จะลงไปอีกนะครับผมยิ่ง time frame ใหญ่ครับแท่งเทียนจะยิ่งแข็งแรงครับเพราะว่าหนึ่งแท่งเทียนที่เกิดขึ้นลักษณะนี้จะเท่ากับหนึ่งสัปดาห์เลยก็คือสถิติมาสรุปมาทั้งสัปดาห์เพิ่งเกิดมาแท่งเดียวนั่นเองนะครับผมโอเคถ้านี้สี่ชั่วโมงครับงั้นคิวขอ ดูเป็น time frame ที่ใหญ่เลยนะครับผมว่ามันมีโอกาสกลับตัวได้อีกเมื่อไหร่นะอ่ะเรามาดูใน time frame day นะครับผม time frame day เนี่ยเครื่องมือที่คิวจะใช้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับ แล้วก็เส้นแนวนอนครับผม เราก็ลากลงมานะครับ นี่ครับจริงๆณปัจจุบันเนี่ยตอนที่เราอัดคลิปก็ เป็นแนวรับสำคัญนะครับผมมีโอกาสกลับตัวนั่นเองนะถ้าเกิดใครไม่รู้จักแนวรับแนวต้านก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของคิวได้ หรือว่าหาใน YouTube มีเยอะแยะมากมายนะครับผมอธิบายไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะโอเค เส้นนี้เนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเส้นเก็บของนะครับ ก็เป็นไปได้นะพอชนเส้นนี้แล้วเนี่ยอาจจะกลับตัวก็ได้นะครับหรือคิวขอปรับให้มันนะ พอดีพอดีก็ได้นะประมาณนี้นะครับผมให้เราได้เก็บของนะครับเผื่อมันลงมาไม่สุดนะครับเราไม่ได้เก็บของ ราคาที่น่าเก็บเนี่ยมันผ่านไปแล้วก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยถูกกว่านั้นอีกนะฉะนั้นล่ะครับผมก็จะไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะหลังจากเส้นนี้เนี่ยถ้ามันทะลุไปได้แล้ว มันจะเกิดราคาไหนเป็นราคาใหม่นะเราก็ใช้เส้นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับผม เราก็ขอขยายตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ใช้ตัวเส้นแนวนอนที่เราเลือกขึ้นมานะครับเนี่ย โอเค เราก็คลิกมันนะครับ แล้วก็ลากลงมา โอกาสที่มันจะกลับไปชนนะครับ ก็ถ้าเกิดทะลุเส้นนี้ไปได้แล้วนะ อีกหนึ่งราคานะครับ จะอยู่ที่ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมก็จะมีสองเส้นนี้ ก็ค่อนข้างห่างพอสมควรเลยนะ ถ้าโดนทุบออกมาได้ ก็อาจจะเกิด new low ใหม่นั่นเองนะครับผม ก็ต้องมาดูกันว่าวันนี้เฟดจะประกาศว่ายังไง เฟดก็คือดอกเบี้ยครับ พอเขาประกาศดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่เยอะขึ้น นักลงทุนก็ไม่กล้าลงทุนไง ลงทุนไม่คุ้มเงินนะครับ ก็คือโดนดอกเบี้ยกินยังจะแพงกว่า ฉะนั้นแล้วเขาก็เลยเก็บเงินไว้นั่นเอง ตลาดตอนนี้ก็เลยเป็นแบบนี้นะ โอเค เราลองปรับไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นครับ เป็น เจ็ด วันตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปที่ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นได้เหมือนกัน แต่ผมก็ต้องบอกตรงนะครับว่า Bitcoin เนี่ยเขาชอบเลขศูนย์นะครับ ชอบเลขศูนย์หมายถึงว่า ห้าเก้าเก้า เนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับ คุณต้องซื้อราคาสัก หกแสนถ้วนนะครับ มันจะมีโอกาสกลับตัวเช่นกัน ฉะนั้นแหละครับเรามาดูราคา Bitcoin วันนี้ ถ้าทุบเกิน เจ็ดแสน ลงมาเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสลงต่อมากๆนะครับผมอ่ะต่อมาครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่คนถามเข้ามาเยอะนะครับ นั่นก็คือ อี ที เอช เราก็สามารถกดขยายเพื่อดูได้เลยนะครับผม โอเคเราก็จะไปดูใน time frame ใหญ่เหมือนกันนะครับว่า มันมีแนวโน้มที่จะลงไปต่ออีกไหมนะครับผม ราคา Ethereum ปัจจุบันนี่ สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น เท่านั้นเองนะ แต่ก่อนนี่ไป สองแสน นะครับผม ก็ล่วงตามรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ล่วง รุ่นน้องก็ต้องล่วงเป็นธรรมดานะครับผม เราก็มาดูนะครับว่าโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ย ผมพูดตรงว่าตอนนี้มันกำลังทะเลาะแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าเกิดมันกลับตัวขึ้นไปก็โอเค แต่ถ้ามันไม่กลับตัวนะครับผม โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราอาจจะเห็นราคา Ethereum ในราคาเกือบเกือบ สามหมื่น นะครับ หรือว่าราคา สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผม นี่เลยนะ ราคาที่ผมตีเส้นไว้ อ่ะ เรามาลากมาดูกราฟปัจจุบันนะครับ อาจจะแคบหน่อยนะ อ่ะ ให้ทุกคนดูที่เส้นฟ้าครับ เนี่ยครับ มันอาจจะลงมาอีกนะครับอีกหมื่นหนึ่งนะครับอีกหมื่นหนึ่งเลยนะก็ลองดูกันว่าวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ณปัจจุบันราคาวันนี้นะครับมันก็ถือว่าชนแนวรับอยู่แล้วนะครับใครจะเก็บราคานี้ก็เก็บได้แต่ไม่แนะนำว่าให้ทุ่มนะครับถ้าเกิดคุณทุ่มไปปุ๊บมันอาจจะลงมาอีกนะครับคุณอาจจะไม่เหลือเงินที่จะช้อนคุณก็ต้องถือถือไว้ถือรอนะครับไม่รู้จะขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับผมก็ ฉะนั้นแล้วครับตรงนี้คุณอาจจะลงทุนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับผมว่า manage ของคุณจะ manage ยังไงแล้วก็มาทิ้งไม้กลางเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับสมมุติมันลงมามาใกล้จุดที่เราสมควรซื้ออ่ะสมมติตรงนี้เนี่ยให้เราดูสีฟ้านะครับเนี่ย ก็คือ ถึงจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นขั้นที่สองแล้วคิวอาจจะทุ่มเงินที่เข้าไปมากกว่าเดิมนั่นก็ประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับผม ห้าหมื่น เพื่อจะรับนะครับเผื่อมันขึ้นเนี่ยเราก็จะได้กำไรทดแทนไม้แรกที่เราขาดทุนด้วยนั่นเองเนี่ยครับผมก็เป็นราคาที่คิวไม่เคยเห็นนะครับก็คือหลุดแนวรับสำคัญมาแล้วนะราคาตอนนี้เนี่ยจะใกล้ราคาเปิดตัวมากๆเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูนะครับ นี่นะครับเราก็ใช้เส้นเดิมครับเส้นแนวนอน นะครับแนวรับสำคัญคือเส้นนี้นะครับผมก็คือราคา ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปดเก้า ดูสีฟ้าด้านหลังได้เลยนะเดี๋ยวให้ทางของคนตัดต่อเนี่ยขยายขึ้นมาให้ละกันนะครับผมโอเคนะครับผมณปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับผมราคาปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณสองบาทนะครับเนี่ยก็ถ้าเกิดใครอยากมาช้อนก็ถือว่าได้ราคาที่ ถูกอยู่นะครับถูกอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถวัดได้แล้วว่า รับต่อไปจะอยู่ที่เท่าไหร่ไงเออตอนเนี้ยมันกำลังเข้าไปสู่ราคาเปิดตัวก็คือราคาเปิดตัวก็คือราคาตรงนี้ครับเขาเรียกโอกาสมันจะน้อยมากเลยนะที่จะเข้าไปชนราคาเปิดตัวเลยนะครับผม ก็เราไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงเมื่อไหร่ก็ต้องดูตลาดก่อนว่าเฮ้ยมีเจ้าใหญ่ๆเทขายอีกไหมเพราะว่ามันก็ลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะลงมาทะลุแนวรับสำคัญไปแล้วรอบหนึ่งนะครับจากจุดนี้นะครับผม แล้วก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็โดนเทใหม่นะ ด้วยตลาดโลกด้วยหลายๆอย่างนะครับก็ไม่รู้ว่าจะลงไปอีกเท่าไหร่นะครับผมแต่คิวคิดว่ามันน่าจะไปจบที่เลขสวยๆอย่างเช่น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม อะไรเงี้ยคิวก็คิดว่าจะลงไปที่ทางบริษัทเขาคิดว่าตัวเหรียญตัวนี้มันไม่สมควรจะต่ำไปมากกว่านี้เพราะว่าตัวของ Bitazza เนี่ยก็มีคนใช้จำนวนมากนะครับผมก็คงจะไม่ให้แบบบริษัทของเราดูแบบ เออ เหมือนเหมือนเหมือนหุ้นนะครับหุ้นให้แบบยิ่งถูกเขาก็ยิ่งไม่กล้าลงทุนใช่ไหมล่ะนะครับมันก็จะมีคนที่แบบกล้าในตอนที่คนอื่นกลัวที่ไปลงทุนเท่านั้นก็ก็ต้องมาลองดูกันครับว่าเขาจะมีการปรับแผนปรับแก้กันยังไงนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ถือเหรียญ Bitazza นะครับก็เอาไว้ stake ไป stake ปุ๊บเนี่ยก็ได้เหรียญกันมาเพิ่มตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเทขายกันนะเราก็ต้องมารอดูกันครับซึ่งวิธีที่คิวจะเช็คในในตัวเหรียญใหญ่ๆของตัว Bitazza นะครับคิวก็จะไปใน Global Ranking เนี่ย แล้วคิวก็จะไปเช็คเจ้าครับ เจ้าแต่ละท่านว่าเออเขาก็ยังไม่เทนะ อ่า ผมก็จะบอกว่าเจ้าท่านเนี้ยเขาเทไปแล้วนะครับ แต่ก่อนเขาถือถึง สิบ ล้านเหรียญก็เกิดเหตุการณ์ที่เขาได้เทออกมานะถึง สี่ ล้านเหรียญเลยนะครับผมแสดงว่าเขาพอใจในกำไรแล้วเขาถือแค่นี้ก็เป็นที่หนึ่งของแอปนี้ได้นะครับผมเขาก็ถือไว้นะ แต่ละคนก็ยังถือไว้อยู่นะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเหลือ ห้า ล้านเหรียญเนี่ยเราก็สมควรมาคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมเจ้าเริ่มเทในราคาที่ถูกมากๆนะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปส่องเหรียญแบบนี้และอยากให้ส่องเหรียญอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมคิวจะมาส่องให้อย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะแล้วก็คิวก็จะวิเคราะห์ว่าเราสมควรเข้าในราคาไหน แล้วก็เมื่อไหร่นั่นเองวันนี้เรามาดูใน time frame ใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง วันแล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่ง time frame ใหญ่ ๆ ลักษณะนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะกลับตัวขึ้นไปมีสูงครับหรือว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาที่มากพอสมควรนะครับอย่างต่ำๆก็อาจจะ สิบห้า วัน หรืออย่างต่ำๆก็อาจจะ หนึ่ง เดือน ที่คุณจะเห็นมันไปราคานั้น หรือการกลับตัวนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม